คนอยู่กับช่อง ไม่ใช่ ชิโนบุกิยูนะคะ เราจะมารีวิวบ้าน ไม่รู้ว่าใช่บ้านหรือเปล่า หนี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 เร็วเดี๋ยวเขาชวนคุยก่อน โอเค ไป ไปไปไป ปึ๊บ มีอะไร โอเคเดี๋ยวขอขับรถก่อน ถ้าเราต้องรีบหนีก่อน นี่ <laughs> เร็วเร็วเร็ว โอ้ย โอเคขอไว้ก่อนแล้ว แล้วเพราะเราต้องรีบหนีคนที่มาถาม พวกเราต้องรีบหนีก่อนแล้ว รีบหนีไปสร้างบ้านเนี่ยคลิปที่ได้จบเร็วเร็ว โอ้โห เร็วดิ ถ้าเราพังเกินจบเลย ไม่ได้จบคลิปอ่ะ เปลี่ยนรถใหม่ดิ โอเค เดี๋ยวเร็วเร็วกดจ้า อึ๊บ เราขับมอเตอร์ไซค์ดีไหม ไป วิวเราชน อาชีพไป เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว ไม่มีบ้านโอเคโอเคโอเค แล้วห้ามเสียเวลากับตอนนี้ โอเคมา เอาบ้าน ทั้ง ไม่เป็นไร แล้ว โอเคบ้านนี้ไม่มีโรงรถจริงด้วย โอเค ไม่ได้เป็นไข้นะ แค่คัดจมูกเฉยๆ โอเคเราจะมา อะไรนะ อ๋อเราจะมาแบบว่าอะไร ลืมไปละ เราจะมารีวิวบ้านกันนะทุกคน ลืมบอกเลย โอเคทางเข้าบ้านก็น่าจะหรูหราอยู่อ่ะไม่มีไหมอ้าวทำไมเดินไม่ได้โอเคเดินได้ละ ทางนี่หน่อย เนี่ยทางบ้านจะเป็นหรูหราหน่อย จะมีกี่ชั้นเนาะ มีห้องนอนมีห้องน้ำแบบประตูเปิดอัตโนมัติ ทุกคนเรามีบ้านจริงๆเราเจอบ้านจีนด้วยแหละ เราไปค้นหาว่าบ้านไหนไม่มีความลับบ้าน เราไปเจอบ้านที่มันมีบ้านจีนด้วยในแบบนี้ ใครอยากให้รีวิวหรือบ้านจีนบอกมา บ้านจีนไม่ได้หรูหราอะไรขนาดนั้น พออยู่พอกินอยู่นั่นแหละ โอเค ลืมบอกเลย โอเค เข้ามาปุ๊บมันจะมีห้อง จะมีแบบว่าที่ อะไรสักอย่างอ๋อที่แบบว่าที่ตกแต่งเอาปลาเนี่ย โอเคทางเข้าก็สวยงาม มีห้องนอนห้องแรก เดินเข้ามาก็จะมีที่พักผ่อน ดื่มกาแฟสดชื่นก็เข้ามาอีกก็จะมีห้องครัว ลืมพูดไปเลย โอเคชั้นสอง มันจะมีแบบว่าเราก็น่าจะมีแค่นี้แหละ ไม่ได้เยอะอะไรมาก มีที่พักผ่อนแบบ อ๋ออันนี้ก็จีนเหมือนกันนะชั้นบนคือจีนมาก จีนอยู่แต่คือบ้านอื่นมันก็ยังจีนกว่าอีกอะ จีนสุด สวมเกาหลี โอเค ไปดูเปิดอะไรนะมันมีห้องนอนสองห้องนอนเหมาะกับพี่น้องใส่สุดสุด ไหนเราบอกเลยห้ามจัดปาร์ตี้เพราะเตียงนอนมันไม่พอคือเตียงนอนมันต้องเป็น แบบ 4 ชั้น 5 ชั้น 6 ชั้น 9 ชั้นเนี่ย ประมาณเนี้ย แค่4 คนมันไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ โอเค ก็จะเป็นระเบียงไว้ชมวิวนะทุกคน โอเค เราว่าบ้านนี้ก็ให้ดีอยู่นะ ให้ดีอยู่ ใครบอกที่อยาก ชวนเพื่อนแล้วก็มา นั่งเล่นแบบเนี้ย ได้อยู่นะ ได้อยู่ ได้อยู่ เยี่ยม บ้านนี้เราว่าน่าจะคลิปมันจะสั้นเกินไปปะ แค่นี้พอก่อนเถอะ เดี๋ยวเราไปสำรวจข้างล่างกัน โอเค โอเค เราไม่ได้รีวิวบ้านลึกลับด้วยนะ เราไม่ คือเพิ่งรู้ว่า ถ้าเราอ่านคลิปนานแล้วเราต้อง ทำนู่นทำนี่นานมาก โอเค เดินบนลงไดโอ้โห เป็นทางหินวอขึ้นน่ะ ลง โอเค มันไม่ได้ค่อยสวยงามเท่าไหร่ โอเค ขอว่าไปชั้น 2ก่อนเด้อ โอเค มาละ สนุกกันบ้างไหมเอ่ย ถ้าสนุกอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย แล้วเจอกัน เดี๋ยวแป๊บ พวกคุณกดไลค์ กดแชร์หรือยัง ถ้าคลิปเราสนุกก็กดไลค์ กดแชร์สิ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่นะทุกคน